นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ พระคาถาเงินล้านให้สวดวันละสามถึงเก้าจบหรือหากมีอุปสรรคมากๆการเงินไม่คล่องตัวให้สวดหนึ่งร้อยแปดจบ และจะต้องรักษาศีลห้าให้มั่นคงมีพรหมวิหารสี่ในการดำเนินชีวิตและอดทนขยันทำมาหากินอย่างสุจริตเหมือนศิลปินปุ๊กกี้สุนทรี เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงมีอยู่ไหมและโยนใจคืนฉันมา พาร์ทเนอร์ เอช วัน Solution หรือ เอช วัน Music นะคะ กนิษฐาตระกูลบารมีกิจขอให้มีทานบารมีที่ลูกได้ทำ ถูกหวยรวยทรัพย์ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อเป็นทานบารมีลูกจะได้บวชใจไปตลอดชีวิตสาธุสาธุสาธุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กัลยาณมิตรทั้งหลาย พระคาถาเงินล้านนี้เป็นของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ขอให้คำจุนลูก ไม่ต้องกินข้าวเปล่าเหมือนทุกวันนี้นะเจ้าค่ะ อนาถอนาถาเหลือเกิน สาธุ สาธุ สาธุ